ป่าหิมพานต์อยู่ที่ไหน แนะ 3 วิธีสำหรับคนที่อยากไปเที่ยว สวัสดีครับท่านผู้ชม หลายคนคงเคยได้ยินชื่อป่าหิมพานต์กันมาบ้างแล้วใช่ไหมครับ แต่ก็อาจจะมีความคิดที่ว่าป่าแห่งนี้มีจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงแค่ตำนานขานกล่าวเท่านั้น และการที่ผมบอกว่าจะพาไปเที่ยวนั้น ก็อาจจะดูเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย แต่อย่าเพิ่งปิดคลิปหนีไปไหนนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายที่ตั้งและลักษณะของป่าหิมพานต์ตลอดจนแนะนำ3เคล็ดลับสำหรับเตรียมตัวก่อนไปเที่ยว เหมาะสำหรับสายเที่ยวอย่างแน่นอน ซึ่งบางท่านคงเคยได้เที่ยวรอบโลกมาแล้ว และก็อาจจะได้ไปเฉียดที่ตั้งของป่าหิมพานต์กันอยู่บ้าง โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย วันนี้ผมได้รวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ให้ท่านผู้ชมประกอบการพิจารณาดังนี้ครับ ที่ตั้งและลักษณะ ป่าหิมพานต์หรือหิมวัน เป็นชื่อป่าหนาวในดินแดนแถบเหนือของประเทศอินเดียที่ตั้งอยู่บนเทือกเขาหิมาลัย ซึ่งเป็นดินแดนที่มีหิมะปกคลุมตลอดทั้งปีเลยครับ เทือกเขาหิมาลัยตามวิกิพีเดีย หิมาลัยเป็นเทือกเขาในเอเชียใต้และเอเชียตะวันออก ซึ่งแยกอนุทวีปอินเดียออกจากที่ราบสูงทิเบต ในเทือกเขาประกอบด้วยยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกหลายจุด ในจำนวนนี้มีทั้งยอดเขาที่สูงที่สุดในโลก ก็คือภูเขาเอเวอเรสต์ที่พรมแดนเนปาลกับทิเบต และมีภูเขาที่สูงที่สุดในโลกมากกว่า 50 ภูเขา ความสูงเกิน 7,200 เมตรจากระดับน้ำทะเล เทือกเขาหิมาลัยเกิดจากการมุดตัวของแผ่นเปลือกโลกอินเดียลงใต้แผ่นยูเรเชีย เทือกเขากินพื้นที่ความยาว 2,400 กิโลเมตร มีผู้อาศัยอยู่บนหิมาลัยรวม 52.7 ล้านคน ในพื้นที่ 5 ประเทศคือ ภูฏาน จีน อินเดีย เนปาล และปากีสถานครับ ป่าหิมพานต์ในไตรภูมิพระร่วงกล่าวว่า หิมพานต์นั้นเป็นป่าลึกกว้างใหญ่ เป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขาสูงเสียดฟ้า ที่มียอดเขาสลับซับซ้อนถึง 84,000 ยอด ในผืนป่าอันกว้างไกลแสนสวยงามนั้น เป็นที่สิงสถิตของเหล่าเทพยดา และเป็นป่าที่อยู่อาศัยของผู้ทรงคุณวิเศษต่างๆ มีทั้งนักบวช ฤาษี นักศิษย์ วิทยาธร และสิงสาราสัตว์อันแปลกประหลาดพิสดาร เป็นดินแดนที่อยู่ห่างไกลจากบ้านเมืองของมนุษย์เรายิ่งนัก ยากที่คนธรรมดาซึ่งไม่มีฤทธิ์อภิญญาจะย่างกรายไปถึงได้ ป่าหิมพานต์ในพระไตรปิฎกในตำราทางพระพุทธศาสนาก็กล่าวถึงป่าหิมพานต์อยู่เช่นกัน อย่างเช่นสมัยพระเวสสันดรชาดก พระองค์ได้บริจาคช้างปัจจัยนาค ซึ่งเป็นช้างคู่บ้านคู่เมืองให้กับแคว้นกลิงคะ เพื่อที่จะทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลในเมืองนั้น ทำให้ประชาชนไม่พอใจ จึงทูลขอให้พระเจ้าสนชัย ซึ่งเป็นเสด็จพ่อให้เนรเทศพระเวสสันดรสู่ป่าหิมพานต์และมีพระนางมัทรีพระกันหาพระชาลีตามเสด็จมาด้วย ครั้นไปถึงป่าหิมพานต์ซึ่งเป็นที่อยู่ของโยคีคนทันวิทยาธรซึ่งก็ยังมีกิเลสอยู่ พระอินทร์ทรงเกรงว่าพระนางมัทรีทรงมีพยันตราย จึงทรงเนรมิตต้นมักกะลีผลไว้ 16 ต้น และมีลูกที่มีลักษณะเหมือนหญิงสาวที่สวยงามมาก เพื่อให้พวกโยคีเหล่านี้ได้เสพสังวาสกันทั่วหน้า จะได้ไม่ต้องมายุ่งกับพระนางมัทรีตอนออกป่าไปเก็บผลไม้ เรื่องราวนี้มีอยู่ในพระไตรปิฎกซึ่งเป็นระยะเวลาหมื่นปีมาแล้ว และในขณะนี้ต้นมักกะลีผลก็ยังอยู่ ตราบจนสิ้นยุคสมัยของพระพุทธเจ้าของเราอีกราวๆ 2,400 ปีนับจากนี้ มาถึงตอนนี้ท่านผู้ชมคงอยากไปกันแล้วใช่ไหมครับ โดยเฉพาะอยากไปดูว่ามักกะลีผลเป็นอย่างไร ต่อไปนี้นะครับจะเป็นวิธีการเข้าถึงป่าหิมพานต์ที่ท่านผู้ชมสามารถทำได้นะครับ และวิธีการเหล่านี้ผมไม่ได้คิดเองนะครับ แต่เป็นวิธีการจากหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี ผู้ที่เคยได้เจอกับมักกะลีผล ทั้งที่เป็นผลสดใหม่ๆ และผลที่เหี่ยวแล้วครับ หลักการที่ว่ามีดังนี้นะครับ 1. ต้องเป็นผู้ที่สำเร็จฌานตรงนี้อาจจะยากกันสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเราต้องทุ่มเทเวลาเกือบทั้งชีวิตในการฝึกปฏิบัติฌาน และจะต้องหาครูบาอาจารย์ที่เก่งสายนี้ในการฝึกฝนด้วยนะครับ 2. ต้องเป็นผู้มีบุญวาสนา ถ้าเรามีวาสนาที่เกี่ยวพันกับป่าหิมพานต์เราก็อาจจะเข้าไปได้นะครับ 3. หาทางเข้าซึ่งเป็นช่องแคบ วิธีนี้ก็จะยากอยู่ไม่น้อย เพราะตามที่ผมกล่าวไว้นะครับป่าหิมพานต์นั้นตั้งอยู่บนเทือกเขาหิมาลัย ซึ่งมีความยาวถึง 2,400 กิโลเมตรเลยล่ะครับ เมื่อท่านผู้ชมได้เข้าไปแล้วนะครับ ถ้าอยากที่จะกลับมาต้องห้ามกินอะไรนะครับที่เขาให้กิน มิฉะนั้นแล้วจะกลับมาจากป่าหิมพานต์ไม่ได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ฟังแล้วอยากจะไปเที่ยวกันไหมครับ ถ้าใครเคยไปมาแล้วก็มาคอมเมนต์ให้ทราบกันด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ